โอเดียน อิกาโล่ใกล้จะขยายสัญญากับแมนยูแล้วนะครับหลังจากที่มีข่าวว่าเฮ้ยอิกาโล่จะกลับลีกจีนนะครับแต่ทว่าในตอนนี้เริ่มจะมีแววนะประมาณนั้นนะเพราะว่าในตอนนี้มันสัญญาจะหมดในวันนี้นะวันที่ผมเอออัดเสียงอยู่เนี่ยมันจะภายในวันนี้นะแต่ถ้าเป็นที่ผมลงคลิปไปนะอาจจะรู้กันแล้วนะว่าอิกาโล่จะเป็นยังไงต่อไปนะโอ้โอ้เจ็บคอนะ มาซึ่งในคลิปนี้เองเนี่ยก็จะเป็นคลิปอ่านข่าวแมนยูอีกแล้วนะสามข่าวเหมือนเดิมซึ่งสามข่าวนั้นจะมีข่าวอะไรกันบ้างไม่ต้องรอช้ากันนะมาฟังกันเลยมาส่วนข่าวแรกก็จะเป็นข่าวของโอเดียนอิกาโลกองหน้าตัวยืมของแมนยูเนี่ยซึ่งแมนยูนะยืมตัวมาจากเซี่ยงไฮ้เซินหัวเพียงแค่ครึ่งฤดูกาลนะแต่ทว่าในตอนนี้มันสัญญาใกล้จะหมดลงแล้วนะสัญญายืมตัวที่ยืมตัวมาแป๊บเดียวนะลงเล่นไม่เท่าไหร่เลยโควิดแม่งมาแล้วพรากทั้งเวลาพรากทุกอย่างไปนะแต่ทว่าในตอนนี้นะมาแล้วนับข่าวที่ว่าอิกาโลจะได้อยู่กับแมนยูต่อนะตอนแรกเนี่ยโอ้โหผมเองก็วี่แววอ่ะมามีน้อยนะโอกาสที่มันจะอยู่ต่อเนี่ยมามีน้อยนะแต่ทว่า Sky Sport นะรายงานว่าเซี่ยงไฮ้เซินหัวพร้อมจะให้อิกาโลนะอยู่กับแมนยูต่อไปโดยอิกาโลต้องยอมรับเงื่อนไขที่ว่าเฮ้ยอิกาโลนะถ้าอยากจะอยู่กับแมนยูต่อเนี่ยคุณต้องต่อสัญญาใหม่กับทีมเราอะนะเซี่ยงไฮ้เซินหัวนะต่อเพิ่มอีกสองปีส่วนค่าเหนื่อยนะเอาไปเลย สี่แสน ปอนด์ต่อสัปดาห์นะเอาไปเลยไป สี่แสน เช็ดเข้แล้วลองดูกันนะถ้าเป็นผมนะอยู่ต่อแม่งเลย สี่แสน นะมึงคุณลองคิดดูกันนะ สี่แสน ปอนด์กับอายุสามสิบเศษๆนะโคตรเยอะสิบสองล้านบาทนะต่ออาทิตย์แถมคุณนะได้อยู่กับแมนยูต่อไปจนถึงเดือนมกราคมปีหน้านะส่วนอิกาโลจะอยู่ต่อไหมทุกคนนะก็น่าจะทราบกันแล้วนะว่ามันจะเป็นยังไงนะส่วนข่าวต่อไปก็จะเป็นข่าวของอินเตอร์มิลานนะที่ว่าอเล็กซิสซานเชสปีกตัวจี๊ดหรือเปล่านะที่ยืมไปจากแมนยูซึ่งข่าวเนี้ยนะเป็นทางด้านของปีเอโลออซิลิโอผู้อำนวยการกีฬาของอินเตอร์นะบอกว่าเฮ้ยผมนะจะให้อเล็กซิสซานเชสอยู่ต่อไปจนจบฤดูกาลและไม่ปิดกั้นโอกาสที่จะคว้าตัวแบบถาวรนั่นเองซึ่งอเล็กซิสนะอยู่กับทีมเราเนี่ยโอ้โหค่าเหนื่อยก็เยอะแต่ดูฟอร์มเข้ากันครับอาจจะเล่นดีบ้างไม่ดีบ้างส่วนใหญ่ก็ไม่น่าจะดีนะครับจนถูกยืมตัวไปเนี่ยให้อินเตอร์นะส่วนคำพูดของเออออเซริโอนะครับมีประมาณว่าเขาจะอยู่กับเราจนจบฤดูกาลนี้นะครับจากนั้นเราจะตัดสินใจอนาคตของเขาร่วมกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเขาจะมีโอกาสนะได้พิสูจน์ความสามารถของเขาเองประมาณนั้นนะแต่ส่วนข่าวสุดท้ายก็จะเป็นข่าวของสื่อเยอรมันรายงานว่าดอร์ทมุนด์นะจะไม่พิจารณาต่อสัญญากับจาดอนซานโชออกไปนั่นเองนะโอ้ยเจ็บคอโคตรเจ็บคอเลยเออเพื่อปูทางในการย้ายทีมไปแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั่นเองนะแค่ข่าวนะเป็นสื่อจากเยอรมันนะที่มีชื่อว่าสปอกส์หรือเปล่า ลองดูกันนับเนี่ยชื่อมันเป็นอย่างเงี้ยซึ่งซานโชนะครับมีข่าวกับแมนยูมาตั้งแต่ซัมเมอร์ที่แล้วแล้วนะบอกว่าเฮ้ยปีกขวาแมนยูต้องเสริมมานะเพราะแดเนียลเจมส์คนเดียวเนี่ยมันไม่ไหวนะต้องการกำลังเสริมต้องการตัวจริงซึ่งซานโชนะเป็นแคนดิเดตในตัวเลือกของแมนยูเนี่ยไม่ว่าจะเป็นในตอนนี้อ่ะผมเจ็บคอนะและเศรษฐกิจบ้านเมืองเราทุกประเทศนะมันไม่ดีอ่ะแต่ทั่วแมนยูนะผมคิดว่าก็น่าจะมีเงินนะที่จะไปจ่ายเออค่าตัวซานโชนะแต่คุณจะเสริมทัพแบบบ้าคลั่งไม่ได้แล้วนะเพราะรายได้แมนยูเนี่ยมันตกไปเยอะมากแล้วลองดูกันนะถ้าเสริมแจ็คกรีลิชเจดอนซานโชถามว่าได้ไหมมันก็ได้นะแต่เพียงแค่ว่าเอองบการเงินเราเนี่ยมันก็มีจำกัดจำเขี่ยใช่ไหมเออต้องเข้าใจกันนะซึ่งส่วนตัวผมเองนะอยากได้โคตรอยากได้เลยทั้งพี่แจ็คทั้งน้องซานโชนะประมาณนั้นก็แล้วกันนะไปจบแยกย้ายกันดีกว่านะเจ็บคอแล้ว <laughs> ไม่ใช่โควิดนะช่วงนี้อากาศแม่งเดี๋ยวก็เย็นเดี๋ยวก็ร้อนเดี๋ยวฝนก็ตกนะก็เลยแบบเจ็บคออยู่นิดนึงนะก่อนจากกันไปเหมือนเดิมนะฝากกดไลค์แชร์ใครชอบใจเนี่ยโปรดกดติดตามให้กันด้วยนะส่วนในคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ